เพิ่งถามไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม
เห็นว่าปีนี้จะเหมือนสร้างเก็บเงินให้ได้สักสิบล้านสร้างอนาคตอะไร
สิบล้านไม่น่าจะพอแล้วผมว่าสมัยนี้นะคือคือเมื่อก่อนนี่เงินสิบล้านนี่มันเยอะมากนะสมัยนี้สิบล้านมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกครับ
อ่าแสดงว่ามีแผนที่จะเก็บเงินเก็บทองสร้างอนาคตจริง
ก็ทุกคนก็ต้องเก็บเงินสร้างอนาคตอยู่แล้วนะ
ๆอนาคตนี่หมายถึงแบบกับแฟนคนนี้หรือว่าอะไร
ร่วมกันกับใครยังไงหรือเปล่า
ไม่ไม่ก็คือเป็นเป็น plan ของของเราอยู่แล้วครับที่จะต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าเส้นทางในวงการบันเทิงเนี่ยมันมันไม่จีรังยั่งยืนมันไม่มั่นคงมันไม่แน่นอนครับวันหนึ่งข้างหน้าก็ต้องมีคลื่นลูกใหม่มาแทนเราเราก็ต้องเฟดตัวออกไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยครับ
อืมส่วนหนึ่งนี่เก็บไว้สำหรับแต่งงานด้วยไหมคะ
ยังยังยังไม่ไม่คิดถึงขนาดนั้นครับ
อือหืออือหือ
คือมองเพื่อไว้ลงทุนเป็นธุรกิจหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เพื่อไว้เลี้ยงชีพตัวเองตอนที่แก่แล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือหมายถึงว่าก็พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะเอาไปทำอะไรก็ค่อยคิดอีกทีหนึ่ง
มีตั้งเป้าไว้ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะต่อปีหรือว่า
ก็เอาให้เยอะที่สุดอะเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าก็อย่างที่บอกครับมันเป็นมันเป็นวงการที่หลายๆคนเข้ามาแล้วก็มันเป็นโอกาสที่เราแบบมีรายได้มีอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุด
อย่างนี้เรื่องงานต้องรับงานเพิ่มเยอะกว่าเดิมไหมคะสำหรับปีนี้
จริงๆก็รับปกติอะครับรับปกติครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มครับ
อือหือ ปีหนึ่งรับละครประมาณกี่เรื่อง
ก็เต็มที่ก็สองถึงสามเรื่องครับผมแต่ว่าก็เคยมีมีช่วงแรกๆปีแรกห้าเรื่อง
อืม
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ออกอากาศหรือว่าเป็นละครสต็อกหรืออะไรเงี้ยครับ
อย่างเราจะเห็นบทบาทในละครซะมากแต่ว่าภาพยนตร์หรือว่าโฆษณาไม่ค่อยจะเห็นจะมีให้เห็นไหมคะสำหรับปี
เอ่อไม่มีครับไม่มีครับยังยังยังไม่มีได้คุยคุยกันไว้เลยครับ
จริงๆเราสนใจงานหนูงานหนังไหมคะ
อืม
หนังนะฮะ
อืม
ก็คือผมไม่ใช่ทางอ่ะ
อ่า
คือเรามาทางละครแล้วอ่ะ
อืมคือรู้สึกว่าไม่ไม่เหมาะกับทางนั้นเลยหรือเปล่า
อือหือ
คือ จริงๆเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสลองนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันแต่ถ้าถ้าถามว่ามีโอกาสลองไหมก็อยากลองแต่ว่าอยากลองเป็นแบบเบื้องหลังมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมมีติดต่อมา
นอกจากงานในวงการแล้วมีมองลู่ทางอย่างอื่นไหมคะ
ก็ก็ดูดูไว้อย่างที่บอกนะฮะว่าวันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องออกจากวงการนี้ไปทำธุรกิจอะไรอย่างอื่นที่เป็นเป็นข้างนอกอะไรเงี้ยครับผม
นิวอยากเป็นผู้จัดละครบ้างไหมอะครับ
เหมือนหลายคนมอง
โอ้ผู้จัดเขามีเยอะแยะแล้วพี่คงไปแข่งกับเขาไม่ไหวแล้ว
แต่ เออช่องทีวีก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะ
ใช่ก็ก็คือถ้าผู้จัดอะผมผมว่า มันมันดูแบบต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างปวดหัวอะถ้าถ้าสมมติจะให้ทำจริงๆอยากทำเบื้องหลังมากกว่าที่ที่เป็นแบบผู้กำกับหรือว่าอะไรที่ที่มันไม่ต้องยุ่งกับเรื่องเงินอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมมี plan ไปถึงไหนแล้วคะสำหรับเบื้องหลังหรือว่ายังเลยแค่ความ
ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาให้ได้มากที่สุดแล้ววันหนึ่งข้างหน้าถ้าเราพร้อมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้น
อ่ะปีนี้จะมีถ่ายแฟชั่นหวือหวาไหมคะ
ปีนี้ไม่มีปีนี้ยังไม่มียังไม่มีนะครับแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะมีติดต่อมาหรือเปล่า
อ่า อือหือตอนนี้ยังไม่มีติดเออ
ยังยังยัง คู่กับใครฮะ
น้องนาว
ไม่มีไม่ ไม่มีไม่มีครับไม่มี
แต่ว่าถ้ามีนี่
ไม่มี
ถ้ามีเราโอเคไหมหรือว่ายังไง
เรา limit เออ
ก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคอนเซ็ปต์เป็นยังไงเลยครับแล้วก็แล้วก็เรา
อืม
เรามีความกล้าหาญมากแค่ไหนนะครับ
อืม limit เราที่เราตั้งไว้ประมาณไหนโชว์ข้างบน
เออ
คือผมจริงๆเราก็มองมันเป็นศิลปะนะแต่ว่าด้วยสังคมไทยอ่ะเราก็ต้องเอาให้มันอยู่ในสังคมได้เลยครับผม
อืม
ครับ